นี่เป็นรายละเอียดเลย เป็นเล่มเหมือนแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะ แล้วก็มีอะไรต่างๆเนี่ย อ่านแบบได้ชัดเจนมาก เดี๋ยวนะแป๊บนึงปึ๊บ เนี่ย มูลค่าเงินสดแบบนี้เลย อันนี้เลย พอกรมธรรม์ออกมาเนี่ย มันถึงจะเป็นสูตรให้คำนวณ ซึ่งตัวแทนจะไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่ อันนี้จะดูง่ายกว่า อันนี้พี่เป็นคนคิดคนแรกจ้ะในโลก ออกมาเป็นกฎหมายด้วย เพราะว่าอะไร ตัวแทนเราเนี่ย พอไปขายอีกแบบนึง แล้วก็มาเปลี่ยนแบบให้ลูกค้า ลูกค้าก็เลยแบบ เอ้า คือว่าย้ำเบ้า คือบ่คือกัน ทีนี้ลูกค้าต้องเซ็นตัวนี้ด้วย แล้วก็ต้องแนบ เนี่ย แบบนี้เลย เนี่ย ส่งยังไง ส่งไปต้น ส่งให้เลย เนี่ย ให้ลูกค้าดูก่อนอย่างนี้เลย มูลค่าเงินสดจุดคุ้มทุนปีเท่าไหร่ เหมือนเราส่ง 20 ปีใช่ไหมครับ มันจะมีจุดคุ้มทุนนะ เหมือนน้องคนนี้ อันเนี้ย สมมติกลมๆเนาะ ปีละ 12,000 เนาะ 12,000 คูณ 20 เป็น 240,000 มันเอากลมๆนะ มันมีอยู่เนาะ 240,000 อยู่นะวะ เราก็มาดูครับ ปีที่เท่าไหร่คุ้ม อันเนี้ย ปีที่น้องอายุ 30 เนี่ย 35 36 เนี่ยเห็นปะ ก็คุ้มแหละ ถ้าสมมติเราเวนเงินคืนออกใช่ไหม ก็เป็นเงิน 240,000 ของเราออกไป แต่ว่า 30 กว่าปีที่ผ่านมาได้อะไร ได้ความคุ้มครองชีวิตฟรีล้านหนึ่ง แต่ถ้าไม่เอาความคุ้มครองก็ได้ แต่ตรงนี้กู้ได้ 90% ผ่านแอปซัมซุงเลย เป็นเงินเก็บเองนะ แล้วก็จิ้มสี่ครั้งเงินเข้าบัญชีเลย มันดีมากเลย เหมือนแอปซัมซุง
จะได้ แล้วถ้าเราถอนออกมันก็ไม่ได้คุ้มครองต่อ
คุ้มครองครับ
คุ้มครองเหมือนเดิม
คุ้มครองเหมือนเดิม
คุ้มครองเหมือนสมมุติว่าเนี่ยเราช็อตเงินลูกจะไปโรงเรียนตอน 18 ปีเนาะ สมมติเอาออก มี 100,000 เนาะ เอาออก 100,000 เอาออก 100,000 ใช่ไหมครับ 100,000 เนี่ย ดอกเบี้ย 6% ต่อปี ดีไหม ทีนี้ 100,000 เราออกไปใช่ไหมครับ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันกับคุณลูกค้าเนี่ย ทุนประกัน 1 ล้านลบ 100,000 เหลือ 900,000 แล้วก็ดอกเบี้ย 6% แค่นี้แหละ นิดหน่อย <laughs> เห็นไหม อันนี้คือยังได้ความคุ้มครองอยู่